สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาเจอกับพี่อัดในช่วง Experience นะคะก็คือประสบการณ์นะคะในเรื่องการตอบคอมเมนต์นะคะในความเป็นส่วนตัวของพี่อัดแล้วนะคะที่พี่อัดประสบการณ์มานะคะคือการตอบคอมเมนต์เนี่ยเป็นจุดสำคัญและก็เป็นเสน่ห์
เอสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มาซักผ้านะครับซักผ้าแบบธรรมชาตินะครับ ซักผ้าท่ามกลางแม่น้ำนะครับ เย็นสบายครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครัวนานา ถ้าคุณหิวข้าวอย่าลืมถือข้าวเปล่ามาช่องพี่ ช่องพี่ไม่มีข้าวช่องพี่จะมีแต่กับข้าวและไอเดียการทำกับข้าวอร่อยๆไว้คอยต้อนรับคุณนะคะ หากไม่รู้จะกินอะไรดีให้เปิดมาที่นี่นะคะ ช่องครัวนานานะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกันกับไอวี่หญิงแสงแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้นะคะไอวี่จะชวนเพื่อนๆนะคะ มารู้เทคนิคการเพาะข้อไหล Black Magic กลายนะคะ หรือว่า Black Magic ตัวด่างทุกคนไปเลยจ้ะไปเลย
สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับสาวศรีสะเกษพลัดถิ่นอินฟินแลนด์อีกคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สาวปุ๋ยสิพามากิน ตำแครอทตีนไก่ค่ะเด้อ ลองเบิ่งก่อนบักพริกอันนี้มันเป็นอะไร
ค่ะ มื้อนี้มากินตำกุ้งลวกกับขนมเส้นซาวน้ำยาค่ะอยู่บ้านน้องสาวนะคะนี่ขอสถานที่เพิ่นเฮ็ดกินจักหน่อยค่ะพากันมาบ้านน้อง กำลังเฮ็ดน้ำยา ซาวขนมเส้นอยู่ค่ะเดี๋ยวจะเอามาตักใส่กินนะคะ รอสักครู่ค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ มาทานอาหารกับพี่พากันนะคะ จานใหญ่ๆนะคะยำวุ้นเส้นนะคะยำวุ้นเส้นก้อนหนึ่ง กุ้งทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ ผักก็ผักในสวนของพี่พาทั้งนั้นเลยนะคะ ผักในสวนทั้งนั้นเลยนะคะ อาหารจานเด็ด ราคาประหยัดนะคะ
เมื่อชีวิตต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วและหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณจะปรับตัวอย่างไร และคุณจะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างไร
สวัสดีค่ะโค้ชชมค่ะ จิตที่คุ้นเคยนะคะ วันนี้ชมก็มีทั้งเรื่องเล่าเรื่องสนุกนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับวงจรจิตที่ชมมีโอกาสนะคะได้ ไปทำงานนะคะ อยู่เบื้องหลังเป็นการสร้างความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับ ซี อี โอ นะคะ ระดับประเทศเลย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าไปทุกทุกคนนะคะ สวัสดีกราบงามค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคำนางในช่องคำนางโคเวอร์วันนี้ ใครกันบ้างที่คันคอ ใครที่คันคอก็ขึ้นมาบนเวทีได้เลยนะคะ เราจะมาร้องเพลงกัน Sing a
สวัสดีค่ะน้องค่ะตอนนี้กันในช่องน้องเวิล อยากบอกเลยว่ามีหลายอย่างอยากจะให้ ดูด้วยนี่เลย มีใครจำได้หรือเปล่าที่น้องเคยถ่ายคลิปไปว่ากระต่ายผสมพันธุ์ติดห้าตัวนะ สุดท้ายมันก็ คลอดมาสองตัวนะทุกคน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมอุงสตอรี่นะครับอยู่กับผมสมเต้ยนะครับ ตลกชื่อตัวเองครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำน้องสมอุงให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับตามที่ผมได้พูดไปเมื่อ คลิปที่แล้วนะครับผม